หายามาให้อีกนะคะคุณยาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ก็ยังไงแล้วทุกๆวันเกิดนะคะแจงว่าจะชอบทำบุญค่ะ โดยเฉพาะกับหมากับแมวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปนะคะ ก็นิสสัน Serena ขับสบายนั่งสบายมากเลย
Me, looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want
สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้วันเกิดนั่นเองค่ะ จะพาไปทำอะไรนะคะ ก็มันจะมีเพจ ที่อยู่ระแวกชาวกระทุ่มแบนโอ้แสบตาอีกแล้ว <laughs> ระแวกชาวกระทุ่มแบนนะคะ ก็ลงไว้ว่ามีคุณป้านะคะ ก็ประมาณนี้เลย แจมก็เลยได้ซื้อของนะคะ เล็กๆน้อยๆจะเอาไปให้เขาสักหน่อยนะคะ ด้วยเจ้านิสสัน Serena ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมนิสสัน Serena ของเราเนี่ย กว้างใหญ่ไพศาลมาก สามารถขนไปได้สัก10กระสอบ อันนี้ก็จะมีข้าวหมานะคะ 20 กิโล แล้วก็ข้าวแมว 20 กิโล แล้วก็มีเป็นข้าวสารนะคะ แต่รู้สึกจำได้ว่าข้าวสารจริงๆห่อมันก็ต้องดูใหญ่เท่ากันทำไมมันห่อแค่นี้ก็ไม่รู้ก็อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวซื้อไปให้ใหม่ก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ พอเราพับเบาะด้านหลังแล้วเนี่ย ก็ยังนั่งได้อยู่นะคะ นี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตากล้องของเราก็พับเวอร์เกินนะคะ จริง ๆ สามารถเอาลงมาได้ตัวหนึ่งอะก็ไม่รู้จะพับขึ้นไปทำไมเยอะแยะขนาดนี้ จริง ๆ มันไม่ต้องพับก็ได้นะ ถ้าถุงเนี้ยมันจะแค่นี้เพราะทุกอย่างมันวางตั้งได้ก็จริง ๆ ไม่ต้องพับก็ได้นะคะ แต่เพื่อความเวอร์แล้วตากล้องเรา ก็พับซะเวอร์เชียวมาค่ะ ไม่ลง ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปจุดมุ่งหมายกันเลยนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากโชว์รูมไกลมากค่ะ เท่านี้เองอะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปนะคะ ก็นิสสัน Serena ขับสบายนั่งสบายมากเลย อย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะคะว่าที่บ้านแจมเนี่ยปกติแล้วรถตู้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีน้อยมาก คันที่เคยมีเนี่ยคันแรกเลยในชีวิตจำได้เนี่ยก็จะเป็นรถตู้โฟล์กนะคะ สมัยก่อนนะต้องมี แล้วก็จะนั่งกับพี่ๆที่เป็นญาติกันนะคะ ไปโรงเรียนตอนเช้าทุกวันเพราะว่าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน และหลังจากแยกย้ายกันไปอยู่ต่างโรงเรียนแล้วก็ไปเติบโตก็ไม่มีรถตู้แล้วค่ะ จนมาเป็นรถตู้อีกคันหนึ่งที่เคยลงคลิปนี้ไปนะคะ Hyundai Staria ก็เป็นรถตู้คันล่าสุดจนมาเจออันนี้นะคะนิสสัน Serena ของเรานะคะไม่ได้เรียกว่าเป็นรถตู้ค่ะ เราเป็นรถตู้จิ๋วนะคะ รถ MPV นั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสขับน้องเขามาเลยนะคะ แต่ด้วยความที่คันนี้เป็นรถ test นะคะ ก็แสงสตาร์นิดนึงเนื่องจากว่าเราต้องติดฟิล์มให้มัน พอประมาณนะคะ ลูกค้าเขาจะได้ test ได้อย่าง ไม่ร้อนมากนะคะจริงๆจริงๆมันไม่ควรติดนะคะลูกค้าจะได้ดูทัศนวิสัยได้ถูกต้องนะคะว่ากระจกมาจากรถเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าก็เกรงกลัวลูกค้าจะไหม้นะคะก็ติดบางๆหน่อยแล้วกันนะคะก็คันนี้นะคะก็เป็นรถตู้ขนาดย่อมนะคะตอนนี้ยอดจองถล่มทลายมากค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะส่วนตอนนี้แจมก็กำลังขับรถอยู่นะคะกำลังจะพาไปเจอคุณป้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะแต่ว่า เหมือนประมาณว่าคุณป้าเนี่ย ตอนแรกๆเขาก็มีรับแบบเจอหมาเจอแมวก็คือเอามาเลี้ยงบ้างอะไรบ้างนะคะหลังๆเหมือนคนเห็นว่าแกใจดีก็เลยเอาหมากับแมวมาปล่อยกับแกเยอะมากโดยที่แกเป็นคนแก่แค่หนึ่งคนนะคะแล้วก็ดูแลคนเดียวแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะแต่ก็หลังๆสุดท้ายกลายเป็นมีคนนะคะเอาหมาเอาแมวอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยมาปล่อยกับคุณป้าเยอะมากเป็นแบบ 30-40 ตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะอยู่แถวแถวโชว์รูมก็เลยคิดว่า ข้าวน้องหมาเนี่ยก็มันไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่า รู้สึกประทับใจในเรียกว่าดีใจในน้ำใจคุณป้านะคะถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่ก็หมาแมวก็ไม่ทิ้งนะคะก็เดี๋ยวจะเอาของไปให้คุณป้ากันสักหน่อยค่ะก็เดี๋ยวเราไปกันเลย ว่าไงลูกๆสวัสดีค่ะคุณยาย มีกี่ตัวคะคุณยาย
หมาทั้งหมด21
โอ้
แมว 13 ตัว
หนูมีข้าวแมวกับข้าวหมาอย่างละกระสอบ โอ้ยแมวสวัสดีค่ะ คุณยายถุงนี้เป็นข้าวค่ะขอบคุณนะ ถ้าหมดยังไงเดี๋ยวหนูเผื่อหนูเอามาให้ใหม่อยู่แถวๆนี้
ค่ะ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 ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ แล้วยาต้องใช้ไหมคะพวกยา
ยาตอนนี้ป้าไม่มีตังค์ซื้อให้มันกินหรอกเมื่อก่อนปกติซื้อไอ้อะไรอะกล่องละ200อะ
ปกติต้องใช้อะไรคะ เป็นยาอะไรยาเห็บเหรอ
ยาเม็ดยาเห็ด
เห็บหมัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเห็ดหมัก
เดี๋ยวเผื่อหนูเอามาให้รอบหน้าพร้อมกับข้าวอีกรอบหนึ่งก็ได้อันนี้น่าจะอยู่ได้กี่เดือนนะ
อันเนี้ยอยู่ไมันกะไม่ถูกคุณหนึ่งก็เอามาให้ประจำ
อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อเป็นแป้งก็ได้ใช่ไหมของหนูที่ซื้อมามันเป็นเหมือนเวลาคันตามข้อให้ฉีดให้เขาเขาจะไม่คัน ก็ยังไงถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกก็ได้เพราะอยู่ใกล้ๆกัน
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูหายามาให้อีกนะคะคุณยาย
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอุตส่าห์ช่วยเหลือ
อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ ตั้งแต่คุณหนึ่งแกช่วยไม่เคยขาดเลยถ้าไม่ได้คุณหนึ่งจะตายเลยอ่ะ
ขอบคุณ
จริง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะคุณลุง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาจะได้ช่วยโปรโมทเพจพี่เขาจะได้มีคนเอาของมาบริจาคกับพี่เขา ดีกว่า
เพจอะเพจเพื่อนน้องบนดอยสูงมันเน้นไปเรื่องบนดอย
ค่ะ
แล้วทีนี้พอเวลาที่ผมเอากิจกรรมหรืออะไรที่ของหมาแมวมาลงเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกลุ่มคนน่ะ
คนละคน
มันคนละกลุ่มกันเขาก็จะไม่ค่อยสนใจเสียมากกว่าก็จะไปสนใจทำแต่เรื่องเด็กเรื่องวัดเรื่องอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ่า อ่า
ผมก็จะต้องเอาอันเนี้ยไปให้ในเพจที่มันเป็นหมาแมวที่ให้เขาช่วย
อ่า
เพราะผมเคยลงแล้วเหมือนขออาหารขออะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่มีคนสนใจ
ไม่มีใช่มีคนดูเยอะมากเลยนะแต่ไม่มีคนส่งมานานๆจะมีคนส่งมาสักกระสอบหนึ่งใช่ก็จะมี
อ่าแต่ถ้าเป็นดอยอ่ะก็คือมันเหมือนมันเป็น target ของช่อง
ใช่มันก็เป็นประมาณนี้เสียมากกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะก็จริงๆพี่หนึ่งเขารับบริจาคทุกอย่างนะคะเขาก็จะกระจายไปหลายๆที่
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ครับ
ได้ค่ะแล้วก็ดอยก็รับเหมือนกันหมาแมวรับเหมือนกันทุกอย่างนะคะช่วยหมดเลย
ครับ ได้ก็ได้หมดเลย ใช่ครับใช่ครับ ช่วยหมดเลยครับ
เราก็ช่วยๆกันนะคะช่วงนี้
ครับ ครับ
ได้ค่ะยังไงก็จำขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ
ก็ออกมาแล้วนะคะก็ เห็นพี่ตากล้องบอกว่าคุณป้าร้องไห้แบบน้ำตาตาแดงนิดนึงนะคะก็ เราก็เข้าใจนะคะเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคุณป้าเขาไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเล่น Facebook อะไรนะคะก็ไม่ได้สามารถรับบริจาคเองได้แล้วก็เห็นว่าคุณป้าเนี่ย ใช้เก็บขยะนะคะแล้วก็ เงินเหมือนกับจริงๆเก็บขยะเราก็ทราบกันดีนะคะว่าเงินแค่จะพอกินด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ยังจะไม่พอเลยยังจะต้องมาเลี้ยงหมาอีก20 30แมวอีก15อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ลำบากอยู่นะคะก็มีความรู้สึกว่าข้าวที่แจมซื้อมาให้วันนี้ถือว่าแบบมันเป็นแบบจำนวนเงินที่แจมซื้อมามันไม่ได้เยอะเลยนะคะแต่แกดีใจมากแกคงแบบอยู่ได้แจมคิดว่าน่าจะได้แบบ เดือนกว่าๆนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนนึงอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวกะจะเอามาให้คุณป้าอีกนะคะแต่ก็จะไม่อัดคลิปเลยนะคะเพราะวันนี้เราเอามาให้ในฐานะเป็นวันเกิดแล้วแล้วเราก็ได้มาเห็นเองเลยนะคะเพราะว่าแจมเป็นคนว่าเวลาถ้าแจมบริจาคเนี่ยถ้าแจมจะให้ตลอดหรือให้เยอะๆจริงๆแจมก็จะอยากมาดูด้วยตัวเองนะคะว่าเราไม่โดนหลอกนะคะเพราะว่าเราก็อยากเอาเงินของเราเนี่ยช่วยคนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไงแล้วทุกๆวันเกิดนะคะแจมก็จะชอบทำบุญค่ะโดยเฉพาะกับหมากับแมวนะคะแล้วก็ใครมีที่ไหนเนี่ยที่แบบลำบากจริงๆนะคะแล้วก็แบบ ต้องการจริงๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวเผื่อเข้าไปชมเข้าไปดูแล้วก็อาจจะส่งไปนะคะ ถ้าไกลเกินไม่มีปัญญาไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เพจนะคะของพี่หนึ่งก็สามารถรับบริจาคได้หมดเลยนะคะ เป็นเพจนี้เลยค่ะ ย้ำกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ ของคุณป้านะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนเนี่ยอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ อยู่ละแวกเดียวกันเนี่ยอ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะคะ ก็ไปช่วยคุณป้าได้นะคะ แต่ใจว่ารอบหน้าเนี่ยจะไม่ได้เอาไปแต่ข้าวหมาแล้วเดี๋ยวจะหาพวกปลากระป๋องอะไรไปให้คุณป้าด้วยนะคะ เพราะว่าก็ดูน่าสงสารค่ะ ดูจากสภาพบ้านนะคะ แล้วที่ดินตรงนั้นก็ไม่ใช่ของแกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็น่าสงสารมากนะคะ แถมยังใจบุญอีกก็ยังไงแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาไปฝากคุณป้าด้วยนะคะ ไม่ได้ฝากแต่น้องๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แจมด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปอาทิตย์หน้าจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ